ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยปตท.สานพลังใจ We Fight Together ดีไซน์ใหม่ใครๆก็ใช้เป็น Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ มหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 14 7-9 สิงหาคมนี้ MCC Hall The Mall โคราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะค่ำคืนวันศุกร์ที่
ค่ะ
24 กรกฎาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะต้องจับตามองนะคะเกี่ยวกับทิศทางของราคาทองคำหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะสามารถขึ้นไปแตะระดับที่สูงสุดเป็นรายวันเนี่ยได้ทุกๆวันเลยนะคะขึ้นไปทดสอบสักประมาณ
ค่ะ
1,898.22 ดอลลาร์ต่อออนซ์และวันนี้เองนะคะก็ยังคงพยายามเดินหน้าอยู่ประเด็นที่ยังคงมีปัจจัยผลักดันเนี่ยก็คือเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนที่ยังคงเดินหน้านะคะมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องแล้วก็ส่งผลทำให้ทิศทางของราคาทองคำเนี่ยยังรับรู้ข่าวเรื่องนี้อยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าล่าสุดจีนมีการตอบโต้สหรัฐครับสั่งปิดสถานกงสุลของสหรัฐที่เมืองเฉิงตูด้วยเป็นการตอบโต้ที่ก่อนหน้านี้สหรัฐก็ทำแบบนี้กับจีนเหมือนกันนะคะพอราคาทองคำขึ้นแบบนี้วันนี้บ้านเราราคาทองคำแท่งได้เห็นกันแล้วนะทะลุ 28,000 บาทแต่ว่าสัปดาห์หน้าต้องติดตามกันเพราะอย่าลืมว่าเราเนี่ยหยุดยาวกัน4วันเลย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ นะคะอาจจะต้องมีการบริหารจัดการพอร์ตของท่านให้ดีนะคะอย่างวันนี้เนี่ยนักลงทุนก็ ถือว่าลดสถานะนะคะเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงวันหยุดยาวด้วยนะคะเรามาดูกันบ้างค่ะเรื่องของบรรยากาศการลงทุนหรือว่าเศรษฐกิจโลกนะคะณปัจจุบันนั้นต้องยอมรับว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ค่ะ
-19 หรือว่าเจ้าตัวไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั้นยังคงมีอิทธิพลนะคะกดดันทิศทางเศรษฐกิจและแน่นอนว่ามันส่งผลทำให้กำลังซื้อและเงินในมือของประชาชนทั่วโลกนั้นลดน้อยลงไปถึงขนาดที่
ค่ะ
UN ออกมาระบุเลยนะคะว่าวิกฤตในครั้งนี้ย่ำแย่กว่าครั้งที่เกิดจากต้มยำกุ้งที่เกิดจากบ้านเราด้วยซ้ำไปแล้วค่ะและน่าจะส่งผลทำให้มีคนจนที่เข้าข่ายค่อนข้างรุนแรงเพิ่มขึ้นทั่วโลกนะคะโดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ค่ะได้เปิดเผยรายงาน Sustainable Development Goal Report 2020 ระบุว่าประชากรโลกจะเผชิญกับปัญหาความยากจนขั้นรุนแรงมากขึ้นในปีนี้ทำสถิติเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปี ประชากรที่มีรายได้ต่ำกว่า1เหรียญ90 เซนต์ต่อวันก็คือสักประมาณเกือบๆ60 บาทเนี่ยนะคะ คาดว่าจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก 8.2% ในปีที่ผ่านมา เป็นระดับ 8.8% ในปีนี้อัตราความยากจนขั้นรุนแรงคาดว่าจะพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2541 ค่ะ ซึ่งในครั้งนั้นเกิดความยากจนรุนแรงเพิ่มขึ้น 0.4% สู่ระดับ 29.7% หลังเกิดวิกฤตการเงินในเอเชียต้มยำกุ้ง โดยเริ่มจากไทยไปยังทั่วภูมิภาคนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยโควิด -19 สร้างความเสียหายอย่างเลวร้ายที่สุดต่อระบบเศรษฐกิจ นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโลกครั้งใหญ่ในด้านเศรษฐกิจที่ตกต่ำ Great Depression ในช่วงทศวรรษที่ 1930 ค่ะ ยอมรับว่าไทยนะคะ รวมไปถึงทั่วโลกเองยังไม่สามารถทำตามเป้าหมายการขจัดความยากจนขั้นรุนแรงให้หมดไปได้ ภายในปี 30 นะคะ 2030 ตามที่ระบุไว้ในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และอาจมีประชากรทั่วโลกถึง 71 ล้านคน ต้องถูกผลักดันเข้าสู่ภาวะความยากจนขั้นรุนแรงในปีนี้แหละค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดนะคะแต่แน่นอนว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นั้นรุนแรงจริงๆค่ะตอนนี้หลายๆคนบอกว่าอยากจะออมนะแต่ว่ามันอาจจะไม่มีให้ออมดังนั้นอาจจะต้องมีการคิดหน้าคิดหลังดีๆนะคะที่จะใช้กันด้วยนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันค่ะในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะคะยังคงต้องเดินหน้าต่อไปถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคที่อาจจะทำให้การเติบโตนั้นชะลอตัวลงอย่างในเรื่องของการท่องเที่ยวเขาก็มีการฟื้นฟูเช่นเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้ไต้หวันเขามีการฟรีวีซ่ากับบ้านเราค่ะซึ่งก็จะหมดอายุลงแล้วแต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าอ่ะขยายต่อสักหน่อยอีกสัก1ปีนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวกันด้วยและที่สำคัญเนี่ยก็ยังคงความสัมพันธ์ที่ดีกันด้วยขณะที่ไต้หวันนะคะก็บอกว่าหลังจากนี้จะมีมาตรการในเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามากระตุ้นหลังในเรื่องของก่อนหน้านี้นะคะเจอในเรื่องของโควิด
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
-19 ที่ได้รับความรุนแรงเช่นเดียวกันค่ะทางด้านของไต้หวันนะคะวันนี้มีการประกาศออกมาว่าหลังจากนี้ค่ะจะมีการขยายระยะเวลาของฟรีวีซ่าให้กับประเทศไทยนะคะยาวไปจนถึงปี 2564 ค่ะกระทรวงการต่างประเทศไต้หวันประกาศขยายระยะเวลาฟรีวีซ่าของนักท่องเที่ยวชาวไทย ฟิลิปปินส์บรูไนแล้วก็รัสเซียออกไปอีก1ปีเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2563 ถึง 31 กรกฎาคม 2564 ตั้งเป้าส่งเสริม New Southbound Policy นะคะนโยบายริเริ่มรัฐบาลประธานาธิบดีไช่อิงเหวินแห่งไต้หวันเพื่อส่งเสริมความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนระหว่างไต้หวันและ 18 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้แล้วก็ออสเตรเลีย นอกจากนี้ค่ะไต้หวันก็กำลังพิจารณาแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังการระบาดของโควิด -19 ค่อยๆผ่อนกฎเกณฑ์ต่างๆกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศกันก่อนนะคะก่อนที่จะเดินหน้าสู่การเปิดการท่องเที่ยวให้ต่างชาติอีกครั้งซึ่งคาดการณ์กันว่าในช่วงตุลาคมนี้น่าจะได้มีการอ้าแขนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติกันแล้วค่ะ
ก็อาจจะเป็นพื้นที่นะคะที่คนไทยได้มีโอกาสไปเที่ยวกันก่อนนะคะในลำดับต้นๆไปดูกันต่อค่ะหลังจากที่มองในภูมิภาคเรียบร้อยแล้วมองไปในพื้นที่นะคะในรายประเทศหรือว่าผลกระทบต่างๆเรียบร้อยแล้วไปดูสัญญาณหนึ่งที่ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าหากว่านักลงทุนนั้นอยากจับตามองเป็นพิเศษกับคนที่เรียกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลด้านการลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน
อืม
บัฟเฟตต์ละค่ะ
ค่ะ
โดยล่าสุดนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลนี้กับทางด้านของกลต.ของสหรัฐอเมริกาแล้วค่ะหลังจากที่ Berkshire Hathaway นะคะบริษัทที่เป็นผู้ด้านลงทุนของ Warren Buffett ได้มีการเดินหน้าซื้อหุ้นแบงค์เพิ่มขึ้นและหุ้นแบงค์ที่มีการเพิ่มพอร์ตเข้ามาในครั้งนี้ก็คือ Bank of America ค่ะโดยทางด้านของ Warren Buffett นะคะผู้ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกันมีบริษัทที่ใช้ชื่อว่า Berkshire Hathaway Inc. นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่รวบรวมในด้านการลงทุนนะคะเขาก็จะมีการจัดสรรพอร์ตพิจารณาว่าจะเอาหุ้นไหนเข้าหุ้นไหนออกก่อนหน้านี้นะคะมีการขายหุ้นสายการบินออกไปแล้วนะคะและแน่นอนว่าก็จับตาว่าในครั้งถัดไปจะซื้ออะไรเข้ามามีการรายงานล่าสุดค่ะว่าเข้าซื้อหุ้นของธนาคาร Bank of America 33.9 ล้านหุ้นเป็นการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนอีกเป็นมูลค่ากว่า 813 ล้านดอลลาร์นะคะขึ้นสู่ระดับ 24,000 ล้านดอลลาร์ก็คือทำให้พอร์ตการลงทุนสำหรับ Bank of America เนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นคิดเป็นเงินไทย 7.58 แสนล้านบาทส่งผลทำให้ราคาหุ้นของ Bank of America เมื่อวานนี้ปรับตัวสูงขึ้นนะคะท่ามกลางตลาดที่มีแนวโน้มเชิงลบนอกเหนือจากนี้ก็ยังไปผลักดันหุ้นนะคะอย่าง JP Morgan Chase Wells Fargo แล้วก็ Citigroup ด้วยโดย JP Morgan Chase แล้วก็ Wells Fargo เนี่ยอยู่ในพอร์ตของ Berkshire Hathaway Inc. ด้วยนะคะโดยวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นแสดงมุมมองเชิงบวกต่อภาพรวมการลงทุนในการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีที่จัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมในรูปแบบเสมือนจริงเพื่อหลีกเลี่ยงการระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยได้ระบุกับผู้ถือหุ้นว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งอเมริกาได้ชาวอเมริกามีปาฏิหาริย์และมีเวทมนต์ซึ่งความพิเศษนี้จะสามารถสร้างชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแหละค่ะ
ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าจะสร้างชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องสำหรับการลงทุนด้วยหรือเปล่านะคะติดตามกันต่อค่ะภาวะการส่งออกของบ้านเราต้องบอกว่าตัวเลขเดือนมิถุนายนต่ำที่สุดในรอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
31 เดือนนะคะแต่ว่าตัวเลขที่ต่ำยังมีหลายภาคส่วนหรือว่าหลายตัวของการส่งออกปรับตัวดีขึ้นนะคะก็สะท้อนได้ว่าในเรื่องของการส่งออกบ้านเราผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะวันนี้นะคะทางด้านของกระทรวงพาณิชย์มีการเปิดเผยภาพรวมการส่งออกไทยในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะพบว่ามีการปรับตัวลดลงไปต่ำที่สุดในรอบ131
ค่ะ ค่ะ
เดือนแล้วก็ขณะเดียวกันก็มองว่าทั้งปีน่าจะติดลบ 9% ค่ะโดยทางด้านของคุณพิมพ์ชนกวรขอพรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าในเดือนมิถุนายนการส่งออกของไทยมีมูลค่า 16,444.29 ล้านเหรียญสหรัฐติดลบ 3.17% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบ 131 เดือนหรือว่า 11 ปี นับจากเดือนกรกฎาคม 2552 ค่ะ แต่ว่ามูลค่าการส่งออกดีขึ้นจากเดือนพฤษภาคม และยังมีกลุ่มสินค้าที่ส่งออกในภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตรขยายตัวดีขึ้น สะท้อนว่าการส่งออกผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะ ยอมรับว่าการแพร่ระบาดของโควิดส่งผลต่อเศรษฐกิจและก็กำลังซื้อทั่วโลก ตอนนี้ก็ยังระบาดอยู่ จึงประเมินว่าการส่งออกในครึ่งปีหลังนะคะ หากส่งออกได้เฉลี่ยเดือนละ 18,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ก็อาจจะติดลบที่ประมาณ 8-9% เดินหน้าเร่งรัดกิจกรรมเพื่อการส่งออกค่ะ เพื่อผลักดันมูลค่าให้ถึง 21,988 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือน ถ้าเป็นไปได้การส่งออกก็จะขยายตัวเป็น 0% บนสมมุติฐานค่าเงินบาท 31 บาท 50 สตางค์ถึง 32 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ราคาน้ำมันโลกเฉลี่ยอยู่ที่ 30-40 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ
ไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะมีโอกาสการลงทุนสำหรับใครที่สนใจนะคะ ในกลุ่มอุตสาหกรรมด้านคลังสินค้าและโรงงานค่ะ รับกับโอกาสการเคลื่อนย้ายฐานการผลิตจากจีนนะคะ มายังอาเซียน ความน่าสนใจเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ของเนี่ยซื้อแค่เท่าที่ใช้ก็พอไหม
ก็ซื้อเผื่อไว้ไง ฝนตกน้ำท่วมแก๊สหมดพี่อดตายนะ เจ็บหน้าอกอีกแล้วเหรอ หรือเป็นโรคหัวใจหรือมะเร็ง
ห้ามทิ้งกันนะเพราะตอนแก่พี่จะรวยมาก
วารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313
ถึงเล่นเลอะอยู่บ้าน คราบที่เปื้อนก็อาจมีแบคทีเรียที่มองไม่เห็น ด้วย Breeze Excel ช่วยขจัดคราบเฉียบขาด ชำระล้างแบคทีเรีย 99.9% Breeze Excel ยิ่งซักยิ่งปกป้องจากแบคทีเรีย
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 14 7-9 สิงหาคมนี้ MCC Hall The Mall โคราช
กลับเข้าสู่ช่วงที่2รายการค่ะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เราสามารถเข้าไปลงทุนได้หรือยังล่าสุดนะคะจะมีกองทัสที่จะเป็นในส่วนของอสังหาริมทรัพย์โรงงานแล้วก็คลังสินค้ากันด้วยค่ะจะมีความน่าสนใจอย่างไรแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาโควิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
-19 เขาก้าวผ่านวิกฤตตรงนี้มาได้อย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้คุณอาทิรดามีบทสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันด้วยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะมีโอกาสที่น่าสนใจค่ะที่สามารถล้อไปกับการเติบโตของอุตสาหกรรมคลังสินค้าและโรงงานในไทยนะคะที่มีโอกาสได้รับอานิสงส์จากการย้ายฐานการผลิตจากจีนมายังภูมิภาคอาเซียนซึ่งมีไทยเป็น top destination นะคะโอกาสการลงทุนนั้นสามารถลงทุนผ่านกอง Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Prospect นะคะ Logistics และ Industrial ความน่าสนใจของกอง Trust นี้เป็นอย่างไรค่ะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณวิชยะสิริรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและคุณออนอนงชัยธงประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมบริษัท Prospect REIT Management จำกัดสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ ค่ะขอเริ่มต้นที่คุณวิชยะเลยนะคะสำหรับแนวโน้มการเคลื่อนย้ายโอกาสการลงทุนจากจีนเนี่ยนะคะมายังภูมิภาคอาเซียนมันมีโอกาสอย่างไรบ้างคะสำหรับประเทศไทยแล้วก็แนวโน้มอุตสาหกรรมคลังสินค้าในประเทศไทยอะค่ะ
ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวโน้มการขยายตัวจากประเทศจีนและทั่วโลกเลยนะฮะก็ยังมีแนวโน้มการขยายตัวที่สูงมาอย่างประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นเรื่องของการสงครามการค้าเอ่ยนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของปัญหาโควิดเอ่ยนะฮะที่วันนี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อฐานกำลังการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อการปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยมันมีผลกระทบพอสมควรดังนั้นจากวันนี้ไปเนี่ยจะเชื่อว่าจะเห็นการเคลื่อนย้ายฐานการผลิตมายังภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทยก็เชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายที่กลุ่มทุนเนี่ยจะเข้ามาลงทุนครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งมันก็จะเอื้อต่อผลดีการเติบโตของอุตสาหกรรมด้านคลังสินค้าของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งคลังสินค้าและก็โรงงานด้วย
ค่ะ นะคะในส่วนของเราเองนี่เราบริหารโครงการบางกอกฟรีเทรดโซนอยู่
ครับ
นะคะศักยภาพของโครงการนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเรียนว่าศักยภาพของโครงการเนี่ยสูงมากนะฮะหนึ่งเนี่ยเป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ใกล้กรุงเทพนะฮะใกล้กับสนามบินนะฮะสุวรรณภูมิประมาณ17กิโลเมตรใกล้กับท่าเรือคลองเตยนะฮะก็ประมาณ23กิโลเมตรท่าเรือแหลมฉบังประมาณแค่90กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยใกล้กรุงเทพใกล้กับการคมนาคมต่างๆที่ค่อนข้างสะดวกใกล้กับนิคมบางพลีบางปูนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
Industrial Cluster ดีกว่านะฮะซึ่งจะมีการขยายงานนะครับนอกจากนั้นเนี่ยจุดเด่นของเราจริงๆแล้วเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ของผู้ที่เข้ามาอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรามีทั้งการพัฒนาเป็นทั้งส่วนของ free zone แล้วก็ส่วนของ general zone คือเขตปลอดอากรนะฮะเขตปลอดอากรก็สำหรับพวกกลุ่มลูกค้าที่
ค่ะ
นำเข้าเครื่องจักรวัตถุดิบมาผลิตผสมบรรจุประกอบ
ค่ะ
ภายในโครงการนะฮะแล้วก็ส่งออกเหล่านี้เนี่ยเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ
ค่ะ
นะครับส่วนเขตประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยลูกค้าก็สามารถผลิตได้นะฮะในเขตบางนาตราดของเรา
ค่ะ
ซึ่งได้รับสิทธิประโยชน์ด้านใบอนุญาตคือไม่ต้องขอรอง4เราขอ2ได้เลย ซึ่งจะประหยัดระยะเวลาในการดำเนินงานนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ after sale service ซึ่งพวกนี้มันจะเอื้อประโยชน์กับทางลูกค้าทำให้มั่นใจนะฮะ ว่าเรามีบริการนอกจากว่ามาเช่ากับเราแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งลูกค้า
ค่ะ
ให้คำปรึกษาต่างๆ การช่วยยื่นขอเอกสาร การมีศุลกากรประจำอยู่ข้างหน้านะฮะ ระบบบำบัดน้ำเสียนะฮะซึ่งเป็น facility ก็มีให้นะครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็น one stop service ก็ว่าได้นะคะแล้วเราก็มีความโดดเด่นด้านโลจิสติกด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับ อย่างที่เรียนว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพมันอยู่ใกล้ท่าเรือ airport seaport แล้วก็การเอามาเก็บแล้วก็ขนส่งเนี่ยเหล่านี้เนี่ยสำคัญว่ามันต้องอยู่ใกล้กับ ท่าเรือหรือใกล้กับสนามบินนะฮะที่จะต้องส่งทันทีนะฮะเหล่านี้เราก็มีความชำนาญแล้วก็ด้วย
ค่ะ
location เองเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้วฮะ
นะคะเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจแล้วก็มีโอกาสการเติบโตค่อนข้างสูง จึงเป็นที่มาของการเตรียมระดมทุนนะคะผ่านกอง Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่า Prospect นะคะเรามีรายละเอียดสำหรับกอง Trust นี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะกองนี้เราเรียกสั้นๆว่ากอง Prospect นะคะ
ค่ะ
เราลงทุนในสิทธิการเช่าอาคารโรงงานและคลังสินค้าเนี่ยของโครงการบางกอกฟรีเทรดโซนค่ะ
ค่ะ
โดยมีอาคารทั้งหมดเนี่ย63 หลัง แบ่งซอยย่อยๆเป็น
ค่ะ
183 ยูนิตค่ะ โดยที่เรามีสิทธิการเช่าเนี่ยอยู่ 19 ปี 4 เดือนนะคะ แล้วก็มีสปอนเซอร์ที่ขายตัวสิทธิการเช่าให้เราเนี่ยสองเจ้า
ค่ะ
ก็คือตัว Prospect Development กับตัว
ค่ะ
Finanza จำกัดมหาชนค่ะ เราก็ให้ทางผู้ประเมินเนี่ยนะคะมาประเมินดูว่า มูลค่าทรัพย์ของเราตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ก็ปรากฏว่าอยู่ประมาณ 3,400 ล้านค่ะ อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็เราคิดว่าเราจะระดมทุนเนี่ยไม่เกิน 3,738 ล้านค่ะ
ค่ะ
อยู่ประมาณนี้ แล้วก็เราก็อาจจะมีการแบบ gearing ก็คือใช้เงินกู้อยู่ประมาณ 30% ก็อยู่ประมาณ 1,100 ค่ะ
ค่ะนะคะส่วนที่ผลการดำเนินงานนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนสนใจมากๆนะคะช่วงต้นปีจนมาถึงปัจจุบันผ่านโควิด -19 มาได้แบบสบายๆเลยใช่ไหมคะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เรา คิดว่านักลงทุนเนี่ย ค่อนข้างจะสนใจแล้วเราเองเนี่ยที่เป็น
ค่ะ
Fund Manager เนี่ยเป็น Lead Manager นะคะเราก็ กลับเข้าไปดู 3-4 ปีย้อนหลัง ซึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยปรากฏว่าตัว occupancy rate เนี่ยโตมาโดยตลอดมากกว่า 85% แล้วถ้าตัว Q1 ที่ผ่านมาที่สถานการณ์โควิดทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ของเราก็โตไปอีกเป็น 3.6% ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ดูว่าเอ๊ะตัว occupancy rate เนี่ยถ้ามันแบบโตแล้วอะตัวรายได้ค่าเช่าค่าบริการ EBITDA margin เนี่ยจะโตด้วยหรือเปล่า
อืม
แล้วก็กลับไปดูปรากฏว่าโตทั้งคู่ค่ะสอดคล้องกันในทิศทางเดียวกัน
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
EBITDA margin เนี่ยโตไปถึง 88.2% ซึ่งค่อนข้างจะน่าสนใจ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เราดูอดีตไปแล้ว เราก็มาดูอนาคตบ้างว่าเอ๊ะถ้าเข้ากองแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ อา
เราก็เลยให้ทางผู้สอบบัญชีเนี่ยทำงบ
ค่ะ
pro forma ค่ะ ดูว่า
ค่ะ
เอ๊ะถ้า 1 ปีไปเนี้ย first year yield อยู่ที่เท่าไหร่ ปรากฏว่าอยู่ที่ประมาณ 11.1% ค่ะ ซึ่งค่อนข้างสูง
อืม
เราก็มองแบบทาง
ค่ะ
ตัว REIT ที่อยู่ใน sector เดียวกันนะคะ โรงงานและคลังสินค้าเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณแบบ 6.3% average นะคะ
อา
ของเราก็ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ถ้าเรามองเป็นต่อหน่วยเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ที่ประมาณ 1.112 บาทต่อหน่วย
อืม
ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจ
ใช่ค่ะแค่ฟังแค่นี้นะคะเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านนี่สนใจเตรียมอยากจะจองซื้อกันแล้วนะคะอยากจะให้คุณวิชยาช่วยเพิ่มรายละเอียดสำหรับความน่าสนใจในตัวสินทรัพย์หน่อยค่ะมีทั้งคลังสินค้ามีทั้งโรงงานใช่ไหมคะความโดดเด่นของเขาเป็นยังไงบ้างคะค่ะ
เอางี้ก่อนตัว Product เองเนี่ยก็มีความหลากหลายแล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะคือในโครงการเองเอางี้ในโครงการเองเนี่ยมีทั้ง
ค่ะ
Free Zone แล้วก็พื้นที่
ค่ะ
General Zone นะฮะ
ค่ะ
Free Zone คือสำหรับผู้ที่เมื่อกี้ที่เรียนไปก็คือว่าผู้ที่สำหรับผลิตผสมบรรจุประกอบนำเข้ามาแล้วก็ส่งออกนะฮะส่วน
ค่ะ อืม
General Zone ก็คือค้าขายในประเทศผลิตในประเทศแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตัวโครงการเองเนี่ย
ค่ะ
ได้มีพื้นที่อาคารที่โครงการสร้างเพื่อเช่าเนี่ยเราสร้างทั้งคลังสินค้าและก็โรงงานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีขนาดแตกต่างกันไป อย่างเช่นคลังสินค้าเนี่ยก็คือเป็นพื้นยกขึ้นมาสำหรับรถคอนเทนเนอร์ถอยจอดได้เก็บโรงงานแล้วก็มีแบบโรงงานแบบ stand alone คือแบบโรงงานแบบบ้านเดียว มีความเป็นส่วนตัวคือมีรั้วรอบขอบชิด มี guard house มีที่จอดรถของตัวเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาคารแบบ mini factory ด้วย คือว่าแบบอาคารยาวๆหลังนึง ซึ่งเราสามารถ chop down ได้
ค่ะ
เป็นหลังเล็กๆได้นะฮะก็ห้องละสัก
อา
500ถึง700 ถึงถ้าเกิดลูกค้าต้องการ 3-4 พันเราก็สามารถยืดหด
ค่ะ
flexible ขยายได้นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือเราก็ทำ
ค่ะ
build to suit ด้วย ดังนั้นเนี่ยความจะเห็นว่าความ flexible ของตัว product เนี่ยเรามีครบ
ค่ะ
พื้นที่ที่สำหรับประกอบการแล้วก็มีครบทั้ง free zone general zone
ค่ะ
นะฮะ สิทธิประโยชน์ก็คือตามตรงนั้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความกระจายความเสี่ยงของตัวลูกค้า
อืม
เราลูกค้าของในพอร์ตของเราเนี่ยไม่ได้หนักไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวธุรกิจแล้วเนี่ยและเกิดธุรกิจนั้นเกิดได้รับความเสียหายมันจะส่งผลต่อการรับรู้รายได้ของกอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะอย่างมีระยะ แต่อันเนี้ยมีการกระจายความเสี่ยงอย่างดีนะฮะ
อืม
มีเช่นยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับกระดาษก็มี 15% พลาสติกประมาณ
ค่ะ
12% อาหารสัตว์ประมาณ 10% นะฮะแล้วก็เกี่ยวกับ
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์ automotive จะมีแยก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 ออกลงไปนะฮะดังนั้นเนี่ยการกระจายความเสี่ยงเนี่ยคือถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ ประเภทธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อรายได้ของกองอย่างมีนัยยะสำคัญ
ค่ะ
นอกจากนั้นเรื่องของ นักลงทุนที่เข้ามาก็ได้รับความสนใจจากทั่วโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นประมาณ
ค่ะ
35% นะฮะไทย
ค่ะ
16% ชาวจีน 14% ซึ่งเราคุยกันเมื่อตอนต้นว่าอาจจะมีการย้ายฐานการผลิตมา
ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยนะคะก็มีความมั่นใจแล้วนะคะว่ารายได้เนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะแถมสามารถที่จะตอบโจทย์นักลงทุนในทุกประเภทได้ด้วยนะคะรายละเอียดสำหรับการจองซื้อพอจะเปิดเผยให้กับนักลงทุนได้แล้วหรือยังคะ
ทีนี้ ก็นักลงทุนอาจจะต้องรอดูอีกทีนึงเพราะว่าเรามีเรื่อง แอปพูฟจากกลต.นิดหน่อยแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นปลายเดือนนี้แหละค่ะก็จะเรียบร้อย
ค่ะ อยากจะให้คุณวิชยาย้ำอีกนิดนึงนะคะสำหรับแผนการบริหารกองในอนาคตค่ะเราวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยทางสปอนเซอร์เองเนี่ย
ค่ะ
นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยทรัพย์สินตรงนี้แล้วเนี่ยทางเราก็ยังไปดูที่ที่ใกล้ๆกันในบริเวณเดียวกันนะฮะคือสมุทรปราการนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เน้นว่าต้องเป็นพื้นที่สีม่วงที่สามารถประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมได้นะฮะก็เตรียมจะขยายเพิ่มเติมอีกประมาณ
ค่ะ
2-3 แห่งนะฮะเพื่อที่ว่าเมื่อขยายเราก็จะทำในโมเดลเดิมนี่แหละฮะว่าขยายเป็นอาคารคลังสินค้าแล้วก็โรงงานสำเร็จรูปให้เช่า
ค่ะ
อาจจะมี build to suit ด้วยถ้าเกิดว่ามี
ค่ะ
requirement หรือความต้องการเข้ามานะครับเมื่อทำเสร็จพัฒนาเสร็จมีผู้เช่า
ค่ะ
ที่มั่นคงแล้วนะฮะเราก็จะเป็น pipeline ที่จะเอาเข้ากอง
ค่ะ อ๋อ
ในอนาคตดังนั้นเนี่ยจึงเชื่อว่ากองเนี่ยจะได้รับ ทรัพย์สินหรือว่าจะมีความเติบโตในอนาคตต่อไป
ค่ะ ค่ะ ฟังแบบนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาที่เราเตรียมเหมือนกันใช่ไหมคะขนาดกองแนวโน้มณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 3,000 กว่าล้าน
ใช่ค่ะ
โอกาสในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
จากที่คุณวิทยากล่าวไปเมื่อกี้นะคะเราเองก็มีการทำตัว
ค่ะ
First Right กับทางตัวสปอนเซอร์นะคะก็คือถ้าตอนนี้เขามีแบบทรัพย์สินคล้ายๆแบบของเราแบบนี้ตอนนี้อยู่มีประมาณ2ที่นะคะแล้วเราเองก็ได้ First Right จากเขาก็คือถ้า
ค่ะ
เขาอยากจะขายเราจะเป็นเจ้าแรกที่ไปซื้อเข้ามาทำให้กองมีไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะเป็น upside ของกอง
ค่ะ ค่ะ นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะให้ความสนใจกับกองนี้นะคะเพราะอะไรอัตราการเติบโตสูงนะคะค่าเช่านี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงนะคะและมีการกระจายความเสี่ยงตั้งแต่ต้นทางให้กับนักลงทุนเลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ละค่ะผ่านทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้รายละเอียดปรากฏขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
อีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนะคะเพราะต้องบอกว่าผลตอบแทน
ค่ะ
11.1% นี่ถือว่าไม่น้อยนะคะ แล้วก็ถือว่าตอบรับกับในช่วงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความผันผวนสำหรับการลงทุนในช่วงนี้กันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารทิ้งท้ายรายการกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียว มหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 14 Well Being อยู่ดีมีสุข มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร พบสินเชื่อบ้าน SME สินเชื่อบุคคล ดอกเบี้ยต่ำ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดอนุมัติไวในงาน เงินฝากสลากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยดีมั่นใจมีเงินใช้ยามฉุกเฉิน ออมร้อยลงทุนสร้างเงินล้าน หุ้นทองสะสมกำไร มีเงินใช้หลังเกษียณ ประกันชีวิตประกันภัยเลือกคุ้มครองได้ตามไลฟ์สไตล์และพบกับ Money Expo ออนไลน์แพลตฟอร์มใหม่ทำธุรกรรมออนไลน์ง่ายๆทาง www.moneyexpoonline.com 7-9 สิงหาคมนี้ MCC Hall The Mall โคราชจัดโดยการเงินธนาคาร ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต มหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 14 7-9 สิงหาคมนี้ MCC Hall The Mall โคราช
ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้นะทิ้งท้ายก่อนหยุดยาว
ค่ะ
4 วันนะคะ ต้องบอกว่าปรับตัวลดลงไป
ค่ะ
18.73 จุดยืนกันไป
ค่ะ
1,340 จุดได้นะคะ ขณะเดียวกันสัปดาห์หน้าต้องติดตามค่ะในเรื่องของการปรับโผคณะรัฐมนตรีกันด้วย ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีมีการแย้มชื่อออกมากันแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
อ่าค่ะ
ต้องบอกกันเลยนะคะว่าทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
มีการออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าทางด้านของคุณปรีดีดาวฉายค่ะ กรรมการและผู้จัดการนะคะของธนาคารเนี่ยได้มีการยื่นลาออกจากตำแหน่งแล้ว แล้วก็มีการคาดการณ์กันด้วยว่าท่านเนี่ยจะลาออกเพื่อเตรียมที่จะไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นรายชื่อที่ท่านนายกรัฐมนตรีระบุมาด้วยค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นประเด็นความคืบหน้านะคะที่นำมาฝากกันนะคะเราไปติดตามภาพรวมของการลงทุนในฝากฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐและก็ยุโรปกันบ้างนะคะณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าผู้ติดเชื้อทั่วโลกนี่ปาขึ้นไประดับ 15 ล้านคนแล้วนะคะมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง
ค่ะ
600,000 กว่าล้าน600,000 กว่าคนทั่วโลกและประเด็นล่าสุดนะคะ FDA ของสหรัฐอเมริกาออกมาระบุค่ะว่าได้มีการเรียกเจลแอลกอฮอล์นะคะกลับคืนหลังจากที่พบว่ามีการใช้ตัวเมทิลแอลกอฮอล์แทนที่จะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งสามารถกินแล้วก็ใช้ได้เนี่ยนะคะกลับคืนค่ะเนื่องจากว่าเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอาจจะทำให้ตาบอดหรือว่าเสียชีวิตได้นะคะ
ค่ะ ชวนคุณผู้ชมต่อเลยนะคะ ไปงานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชค่ะ 7-9 สิงหาคมนี้ วันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์จากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์มาฝากกันด้วยค่ะ บัตรกดเงินสดพิเศษอัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 9.99% ต่อปี บริการโอนยอดหนี้ของบัตรเครดิตอื่นๆ แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีค่าธรรมเนียมในการใช้วงเงินและการจัดการเงินกู้ค่ะ ผ่อนเบาๆ นานสูงสุด 72 เดือน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกันด้วยค่ะ
ไปพบกันได้ที่งานนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคิดถึงกันนะคะ อยากจะไปอัปเดตไปพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นต่าง ๆ มีมากมายหลากหลาย รอคุณผู้ชมอยู่ที่งานแล้วค่ะ วันจันทร์หน้านะคะ กลับมาอัปเดตข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจกันใหม่ในช่วงเวลา 4 ทุ่ม วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมา True Move H แบบรายเดือนวันนี้คุ้มกว่ารับเน็ตเพิ่ม 2 เท่า พร้อมรับกล่อง True ID TV ฟรี เน็ตบ้านค่ายไหนก็ใช้ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนเพิ่ม เต็มอิ่มจุใจกับคอนเทนต์ดังระดับโลก จากแพ็กเกจ True ID Ultimate ฟรี ให้คุณเชียร์มันกับ True Premier League สดทุกสัปดาห์